ไม่ชนะเลิศแต่ชนะใจ ตองกวินธรรมสัจจานันท์หลังจากที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพ่ายต่อสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลรีโวคัพ 2023-2024 ทำให้พลาดการคว้าแชมป์อย่างน่าเสียดาย ซึ่งแม้ไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ แต่หนึ่งในนักเตะที่น่ายกย่องที่สุด กวินธรรมสัจจานันท์ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับไม่ชนะเลิศแต่ชนะใจตองกวินธรรมสัจจานันท์หากย้อนไปในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าตองคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในเวทีไทยลีก ซึ่งพาต้นสังกัดอย่างเมืองทองยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีก 4 ครั้ง คือในปี 2009 ปี 2010 ปี 2012 ที่ไร้พ่าย และในปี 2016 รวมทั้งเจ้าตัวเป็นมือหนึ่งของทีมชาติไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม และมีลูกเซฟมหัศจรรย์ให้เห็นบ่อยครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าความสามารถของเจ้าตัวจะเกินไทยลีกไปแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็มีความฝันที่อยากจะออกไปเล่นในลีกยุโรป และแล้วในปี 2018 ก็เป็นสโมสร OS ลูเวนที่อยู่ในลีกรองของเบลเยียมในขณะนั้นคว้าตัวกวินบินข้ามทวีปไปร่วมทีมโดยเจ้าตัวต้องเจอกับสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม อีกทั้งต้องพยายามฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมและโค้ชยอมรับในฝีมือของนักเตะจากประเทศไทย แต่แล้วเจ้าตัวก็ไม่สามารถที่จะยึดมือหนึ่งของ OS ลูเวนได้ และในปี 2020 กวินก็ย้ายมาร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโร ทีมในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นด้วยสัญญาการยืมตัว ซึ่งมีเพื่อนร่วมทีมอย่างชนาธิปสงกระสินอยู่ร่วมด้วย แต่ก็ไม่สามารถที่จะยึดมือหนึ่งของซัปโปโรได้ โดยมีเพียงรายชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองในลีก 28 เกม และมีโอกาสได้ลงเฝ้าเสาในฟุตบอลลูวานคัพเพียง 2 เกมเท่านั้น จากนั้นในปี 2021 เจ้าตัวก็กลับไปที่เบลเยียมอีกครั้ง และมีโอกาสลงสนามให้กับ OS ลูเวนเพียงหนึ่งนัดเท่านั้น โดยลงสนามเป็นตัวสำรองในครึ่งเวลาหลังทำให้ในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2021-2022 กวินย้ายกลับมาเฝ้าเสาในไทยลีกอีกครั้ง ซึ่งเป็นสโมสรการท่าเรือ FC ที่คว้าตัวกวินไป แต่เจ้าตัวก็ลงสนามเพียง 6 เกมเท่านั้น และในฤดูกาลต่อมาคือฤดูกาล 2022-2023 กวินย้ายกลับมาที่เมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้ง ซึ่งด้วยวัยที่เหลือเลข 3 มาแล้วประกอบกับมีอาการบาดเจ็บทำให้หลายคนมองว่าเจ้าตัวไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นกวินบินได้คนเดิมอีกแล้ว ซึ่งเจ้าตัวต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บรวมทั้งฟื้นฟูร่างกายเพื่อกลับมาเฝ้าเสาให้ได้อีกครั้ง และในช่วงระหว่างฟื้นฟูร่างกาย เจ้าตัวต้องการทำประโยชน์ให้กับสโมสรมากที่สุด จึงเปลี่ยนบทบาทมาเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของสโมสร โดยได้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับผู้รักษาประตูรุ่นน้อง รวมทั้งได้ไปอบรมหลักสูตร C License หลังจากนั้นในฤดูกาล 2023-2024 ตลอดช่วงเลกแรกเจ้าตัวก็ไม่สามารถกลับมาเฝ้าเสาได้ จนวันที่ 9 ธันวาคมปี 2023 เจ้าตัวได้ลงมาสัมผัสเกม 45 นาทีในแมตช์อุ่นเครื่อง ที่เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับคอนซาโดเล่ซัปโปโร และหลังจากนั้นในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2024 เป็นบิ๊กแมตช์ในฟุตบอลลีโวไทยลีก ที่เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ด ซึ่งกวินธรรมสัจจานันท์ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง ซึ่งเป็นการกลับมาลงสนามเกมอย่างเป็นทางการในรอบ 1 ปี 9 เดือน และในเกมนั้นเจ้าตัวก็เซฟไป 6 เซฟ พาเมืองทองเอาชนะไป 2-0 และหลังจากกวินกลับมาบินได้อีกครั้งทำให้สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดกลับมามีผลงานที่ยอดเยี่ยม รักษาคลีนชีทได้อย่างต่อเนื่อง และพาทีมจบด้วยอันดับที่ 5 ของตารางในศึกลีโวไทยลีก จากที่เคยอยู่ในโซนท้ายตารางมาก่อน อีกทั้งพาเมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะคู่ปรับอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 2-0 ในรอบตัดเชือกฟุตบอลลีโวคัพและเข้าไปชิงกับ BG ปทุมยูไนเต็ดแต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ ถึงแม้ไม่ชนะเลิศแต่ก็ชนะใจไปเต็มร้อยตองกวินธรรมสัจจานันท์ ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ